ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ อ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันในช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีนะ
It's
23
ครับ
o'clock and
0
วันนี้มาบันทึกกันสดๆแบบนี้
minutes.
5 ทุ่มแล้วนะครับ เวลาเย็นๆแบบนี้นะครับ ดึกๆแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้เงียบดีนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่วง IT นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวของ IT โอ้ย <laughs> ไม่ใช่สิมาฝากกันอีกแล้วนะครับผม ก็อีกเช่นเดิมครับวันนี้เรามีคลิปนะครับ แนะนำเกี่ยวกับการโหลดเพลงนะครับ ย้ำว่าโหลดฟังเองเฉยๆนะครับ ห้ามนำไปเป็นทำพาณิชย์หรือการค้าใดๆนะครับ โหลดเพื่อความบันเทิงส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ย้ำเลยตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องราวของ Spotify กันนะครับ เราจะดึงเพลงจาก Spotify มาเป็น MP3 เก็บเอาไว้ฟังส่วนตัวอย่างไรนะครับ นอกจากโปรแกรม Sidify แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้โปรแกรมอื่นๆ ดาวน์โหลดเพลงของ Spotify ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดาวน์โหลดปุ๊บเป็น MP3 ให้เราปั๊บเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้คาดคิดด้วยว่าโปรแกรมนี้จะโหลดได้ เพราะว่าใช้โหลดแต่ YouTube อย่างเดียวนะครับ โปรแกรมนี้โหลด Spotify ได้ด้วย
Desktop list.
นะครับผม อ่ะ เราไปดูกันว่าโปรแกรมอะไรครับ
M. Media Human YouTube to MP.
3
Converter.
26
Of.
37
นี่แหละครับ โปรแกรมนี้
Media Human YouTube to MP.
3
Media Human YouTube to MP.
Media Human YouTube to
3
Converter list item focus selected.
MP3 นะครับ
26
Of.
ผม
37
อ่ะ เราโหลดกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ อ่ะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Spotify ก่อน
M. S. S. S.
ใส่ละ Spotify
ลิง
S. Sidify S. SoundForge S. SoundForge S. Spotify.
เข้า Spotify ครับ
Spotify. Spotify Premium. Spotify Busy. https://spu.app. HTTP clickable.
เราก็เลื่อนมาหาช่องค้นหาเพลงเลยนะครับ
แถบด้านบน
Button on out of group.
หลัก
Navigate link.
ค้นหา
ค้นหา
Current
นะครับผม
แถบด้านบน และเมนูผู้ใช้
เอาเพลงอะไรดี
Thai, Thailand, Thai Kedmani.
เอาเพลงรักคนผิดของราบานูนแล้วกัน
รอหรือไม้กอไก่คอนอหนูพอสระดอเด็ก
ปึ๊บ Enter
รักคนผิดรักคนผิด ลาบานูน
Out of region.
หลังจากนั้นให้เรา Control Home ขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดใช้ H
Spotify.
ค้นหา เพลง
Region.
เพลง
พอเจอ เพลงแล้วนะ
Heading level.
2
ครับ กด H มาจนได้ยินคำว่าเพลงปุ๊บให้เรากดตัว B ครับ
ผลลัพธ์การค้นหาเพลง
Table with
4
rows and
2
columns clickable row.
1
Column.
1 เล่น รักคนผิด โดย ลาบานูน
Button.
อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นให้ฟังก่อนแล้วกัน
หยุดชั่วคราว หยุดชั่วคราว เล่นเล่นรักคนผิดโดยลาบานูน
แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ
Column.
2บันทึกในคอลเลกชันของคุณ
ให้เรากดตัว B มาเรื่อยๆครับ
Checkbox not checked.
ตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับรักคนผิดโดยลาบานูน
Menu button submenu.
ฟังกันอีกทีนึงครับ หลังจากที่เราเล่นเพลงเจอเพลงแล้วให้เรามาที่ตรงนี้ครับ
เล่นรักคนผิดโดย
ให้เรามาตรงนี้ครับ
4
Menu button submenu.
ตัวเลือกเพิ่มเติมสำหรับรักคนผิดโดยลาบานูน
ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราก็ Space Bar ครับ
Menu.
หลังจากนั้นให้เราใช้ลูกศรเลื่อนลงมาหาคำว่าแชร์ครับ
เพิ่มไปแสดงเครบันทึกเพลงเพิ่มเข้าแชร์
Expanded.
หลังจากนั้นให้เรากด
8 8คัดลอกลิงก์เพลง 1
Enter เลย
Of.
2
เราก็เลือกที่ Copy Link
ฝังแทร็ก
นะครับ ผมฝัง
Of.
2 2
แทร็กนะครับ กับอันแรก
คัดลอกลิงก์เพลง 1
Of.
คัดลอกลิงก์เพลงครับ
2
Enter ครับ
Alert.
คัดลอกลิงก์ไปที่คลิปปกอรอการันดอแล้ว
Clickable Spotify.
ค้นหา
หลังจากนั้นปุ๊บให้เราปิด Spotify ไปได้เลย
Desktop list, Spotify.
นะครับผม
29
แล้วเรามาหา
English, United States, US. M M, Media Human YouTube to MP.
3
Converter.
Media Human
26
Of.
YouTube นะครับ
37
หลังจากนั้น Enter ครับ
Media Human YouTube to MP.
3
Window, grouping.
หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็วางลิงก์ที่เราก๊อปมาเลยครับ
New notification from YouTube to MP.
3
X, started.
รักคนผิด
Labanoon.
1
Of.
1
Window.
รอสักครู่หนึ่งนะครับ
New notification from YouTube to MP.
3
X, started.
รักคนผิด
Labanoon open corner bracket official MV close corner bracket.
1
Of.
1
Window. New notification from YouTube to MP.
3
X, completed.
รักคนผิด
Labanoon open corner bracket official.
นี่แหละครับ พอได้ยินเสียงเก้งเก้งกิ้งกิ้งตรงนี้แล้ว ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างยอดเยี่ยมหรือเปล่านะครับ แต่แนะนำว่าโหลดฟังเฉยๆนะครับ อย่านำไปทำเป็นการค้าหรือพาณิชย์ใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่แนะนำให้นำไปสร้างประโยชน์นะครับ โหลดเก็บไว้ฟังเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาไปขายก็เท่ากับเราละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ถ้าเราฟังเองก็เท่ากับว่าฟังเองไม่มีใครรู้อะไรประมาณนั้นนะครับ บอกกันค่อยๆนิดนึง <laughs> ค่อยๆนิดนึงนะครับ จบแล้วนะครับ สั้นๆแบบนี้โหลดง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปหาโปรแกรมยุ่งยากนะครับ ใครที่ยังไม่มี Human Download YouTube นะครับ ก็สามารถหาโหลดได้ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครไม่มีลิงก์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปแล้วกัน ไปโหลดแล้วก็ติดตั้งกันนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เพียงท่านมี Spotify Login ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ Copy Link ของเพลงนั้นๆ ที่เราอยากได้นะครับ เอามาโหลดใน Human Download YouTube to MP3 ได้เลยนะครับ จบภายในคลิปเดียวนิดเดียวสั้นๆแบบนี้นะครับ ดีเจต่ายยินดีนำเสนอนะครับสำหรับความสุขของ ทุกๆท่านนะครับหวังว่าคงจะรับความบันเทิงกัน นะครับหลังจากที่ฟังคลิปนี้จบก็คงจะไปดาวน์โหลดมาฟังกันใช่ไหม <laughs> นะครับ วันนี้คลิปดีๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้มีสิ่งใดผิดพลาด ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ลากันไปเพียงเท่านี้ครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ที่พูดแบบนี้เพราะว่า ผมบันทึกยามค่ำคืนแต่ถ้าใครฟังกลางวันก็นอนหลับได้เหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวดีๆที่วันนี้ได้นำมาฝากกันค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากติดตามช่องของดีเจต่ายผู้ชายสายไอทีด้วยนะคะ อ้ออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดที่จะรับเรื่องราวดีๆที่ช่องนี้จะนำเสนอถึงหูทุกๆท่านเลยนะคะ ไปแล้วนะคะไว้พบกันใหม่ถ้ามีเวลาจะมานั่งทำคลิปดีๆที่มีประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ติดตามกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ